จันทร์ต้องออกมาส่องหล้าด้วยตัวเอง ทำไมจันทร์ต้องออกมาส่องหล้าด้วยตัวเองคะ ส่องแบบไหนดีคะ
คือถ้าดวงใครจะดีขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นดวงคุณตะคุณควางรวมทั้งท่านผู้ฟังท่านผู้ชมดีขนาดไหนนะ แต่ถ้าไม่ออกมาขับเคลื่อนไม่ออกมาทำงาน หรืออยู่เฉยๆนอนรอดวงชะตาฟ้าลิขิตไม่มีทางหรอกครับ เพราะนั้นเหมือนกันครับดวงคุณทักษิณตอนนี้เนี่ย เหมือนสมัยที่เขารุ่งโรจน์ และสมัยที่เขามีอำนาจเต็มในยุคนั้น วันนี้ ย้อนรอยถอยกลับมา ซึ่งตามหลักโหรเนี่ยเขาบอกว่าดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวครูเนี่ย
อืม
เป็นฐานอยู่ในราชาโชค ก็แปลว่าหลังจากเดือนเกิดของเขาเป็นต้นไปเนี่ย ความยิ่งใหญ่แล้วก็รวมทั้งความโชคดีความที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในแผ่นดินเนี่ย มันเกิดขึ้นนะฮะ แปลว่าหนึ่งเท่าที่ผมดูหลายดวงดาวเนี่ยนะผมไม่ต้องอ้างดวงนั้นฐานนั้นให้ให้เวียนหัวนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งเรื่องโชคลาภความนิยมจะกลับมา สอง
อืม
มิตรสหายและบริวารว่านเครือต่างๆทั้งหมด รวมทั้งถ้าจะพูดในภาษาการเมืองก็ สมาชิกพรรคการเมืองต่างๆทั้งมวลเนี่ย จะกลับมาเป็นปึกแผ่นแน่นหนามากยิ่งขึ้น
อืม
ประการที่สามเนี่ยเท่าที่ดูจากดวงดาวเนี่ยถ้าจะมีปัญหาอยู่บ้าง ตามหลักโหรเขาบอกดาวพุธทับพุธเนี่ยจะมีเรื่องสุขภาพ และก็จะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพ
อืม
นะนอกนั้นไม่มีปัญหาใดๆไม่ว่าจะเป็นคดีความการโจมตีการกล่าวหาการใส่ร้ายป้ายสีเนี่ย เขาบอกว่ามันจะมาลายหายสิ้นไป
ครับ
และก็ความเป็นปึกแผ่นแน่นหนาจะมากขึ้นนะครับ
อืม
เพราะนั้นผมจึงดูจากดวงดาวแล้วจึงบอกไปได้เลยว่า
ครับ
เขาจะกลับมายิ่งใหญ่จะเป็นที่นิยมชมชอบ ควบคู่ไปกับ การทำงานให้กับภาครัฐ รวมทั้งสนับสนุนรัฐบาลในการขับเคลื่อนงานต่างๆครับ
ครับ ครับก่อนที่จะถามอาจารย์ต่อนะครับถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเมืองณปัจจุบันอันนี้คุณผู้ชมฝากมาถามครับแล้วทำไมอยู่ดีๆอาจารย์วันชัยถึงไปดูดวงคุณทักษิณเราได้ดูดวงท่านอื่นๆบ้างไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นพลเอกประวิตรหรือแม้แต่ท่านนายกเศรษฐาอาจารย์วันชัยได้ดูดวงดาวควบคู่ไปด้วยกับคุณทักษิณไหมครับ
ไม่ได้ดูครับดวงคุณอนุทินก็ไม่ได้ดูดวงพลเอกประวิตรก็ไม่ได้ดู
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
แต่ที่ผมดูคุณทักษิณเนี่ยมีเหตุผลว่าว่าผมเห็นหมอดูหลายหมอดูเนี่ยพยากรณ์ว่าจะเกิดวิบัติจะเกิดอาเพศจะติดคุกติดตารางจะถูกเนรเทศ
แล้วแล้วครับ อืม อืม อ๋อ
ร้อยแปดพันประการตามที่หมอดูหลายคนพยากรณ์ผมก็เลยเอ๊ะ ลองค้นดูซิว่าคุณทักษิณนี่เขาเกิดวันที่เท่าไหร่มีดวงอยู่ที่ไหนอย่างไรบ้าง
อื ม ค่
ก็ปรากฏ
อ๋อ
ะ
ว่า ก็เลยหยิบเรื่องนี้เอามาดูแล้วก็มาพิจารณาแล้ว
ครับ อืม
อืม
ปรากฏว่ามันคนละทิศคนละทางแปลว่าคนที่ทายเนี่ย
อืม
มาจากอคติมาจากความไม่ชอบแล้วก็ดูสังเกตประวัติหมอดูแต่ละคนที่พยากรณ์แต่ละคนแต่ละคนเนี่ย
อืม
ก็เป็นคนที่พูดง่ายๆว่ายืนคนละซีกมาโดยตลอด
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยใช้ความอคติแล้วก็อ้างความเป็นโหร
อืม
แต่ผมเองเนี่ยพยายามพิจารณาอย่างกลางๆนะฮะแล้วก็มองดูว่ามันเป็นยังไงนะครับก็เลย
อืม
พูดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะอ่ะ อาจารย์วันชัยก็จะเป็นเรื่องของดวงดาวใช่ไหมคะถ้างั้นถ้าบอกว่าหลังเดือนเกิดไป
ครับ
โอ้โห ความนิยม ความยิ่งใหญ่
อืม
ต่างๆ มิตรสหายกลับมาหนาแน่นปึ๊กเนี่ย มีช่วงเวลาที่แบบพีคสุดๆไหมคะ เท่าที่ดูมาค่ะ
อืม
ว่าช่วงไหนที่แบบจะพีคมากเลย
เดือนไหน
คืออ่าเท่าที่ดูเนี่ย พอหลังจากวันเกิดของเขาเป็นต้นไปเนี่ยนะ ก็จะเริ่มดีขึ้นโดยลำดับ
อ๋อ
เท่าที่ดูเนี่ยบางคนไปบอกว่าเดือนสิงหาเขาจะพ้นโทษนู่นนี่นั่นเนี่ย พอหลังเดือนเกิดเป็นต้นไป แล้วก็มองดูว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะกลับมาอยู่ในสภาวะที่ก้าวกระโดดขึ้นไปสู่ความยิ่งใหญ่และความสำเร็จ มันบางทีอาจจะไม่ต้องรอถึงวันที่ยี่สิบสองสิงหาตามที่คนบอกกันนะเท่าที่ผมดูเนี่ยพอหลังจากวันเกิดของเขาเป็นต้นไปเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขานะครับแปลว่าความโชคดีความมีชัยความนิยมแล้วก็สิ่งที่เขาคาดไม่ถึงเนี่ย
อืม ครับ
มันจะย้อนรอยถอยกลับมาเหมือนปีสี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดอะไรประมาณนั้นเลยทีเดียว
โอ้ คาดไม่ถึงที่อะไรได้บ้างนะเนี่ย
ถามว่า
เออ
มันจะเริ่มเมื่อไหร่ที่มันแรงๆเนี่ย
ครับ ฮะ
ผมเชื่อว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ย มันจะเริ่มขยับเขยื้อนเคลื่อนไปแรงขึ้นแรงขึ้นไปโดยลำดับ อย่างเท่าที่ผมดูเนี่ยนะครับ ในตลอดระยะเวลา สี่ห้า ปี ถึงดวงดาวของเขาเนี่ยประมาณเจ็ดปีเนี่ย
อืม
ยังไม่มีอะไรที่จะมาก้ำกลายให้มันตกต่ำนะครับ
โอ
เท่า
อื้อฮื
้เจ็ด
ที่ดู
อ
ปี
ยาวๆเลยนะ
นี่สองสองสมัยนะ ถ้าจะรวม
ยาวๆไปยันแปดสิบกว่าเลยนะแต่ทีนี้อาจารย์ดูมาขนาดนี้เนี่ยอาจารย์แนะนำยังไงเพราะหลายคนบอกว่าต่อให้ดวงดีขึ้นเร็วก็ยังไม่เหมาะสมต้องรอให้ขั้นตอนทางกฎหมายมันสมบูรณ์ก่อนอย่างน้อยๆก็ผ่าน ยี่สิบสอง สิงหาคมไปและต่อให้กลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วนะครับด้วยกฎหมายบางอย่างมันก็น่าจะคุมคุณทักษิณไว้ให้ไม่สามารถรับตำแหน่งทางการเมืองได้ในหลายๆตำแหน่งอย่างนี้อาจารย์แนะนำยังไงครับ
คือถ้าผมมีความเห็นว่าแบบที่คุณพูดเมื่อกี้ดวงจะดีแต่ถ้าไม่ทำงานเนี่ยมันไม่มีทางหรอกครับ
อืม อืม
ที่จะประสบความสำเร็จหรือเป็นที่นิยมชมชอบ
ครับ ครับ
ขณะนี้ปัจจุบันนี้หลายคนอาจจะมองว่าเขาอยู่เบื้องหลัง
เออทำลับๆนะทำลับๆ
แต่ไอ้การอยู่เบื้องหลังเนี่ยมันก็เหมือนลับๆล่อๆนะฮะ ดังนั้นเนี่ยจะต้องออกมาในลักษณะที่มันปรากฏที่ผมใช้คำว่าจันทร์ส่องหล้ายืนอยู่ในที่สว่าง ถ้าตราบใดยังยืนอยู่ในที่มืดนั้นยังไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จ
อืม
งาน ต้องออกมาทำต้องออกมาขับเคลื่อนต้องออกมาในลักษณะกำกับให้สังคมได้เห็น
อืม
คือพูดง่ายๆต้องยอมรับว่าลำพังถ้าคุณเศรษฐาโดยลำพัง คุณก็จะเห็นได้ว่าแม้ว่าจะมีโพลมีอะไรออกมาในระดับหนึ่งแต่ต้องยอมรับว่าเนื้องานหรือผลงานที่มันจะออกมากระแทกเหมือนสามสิบบาท ปราบปรามยาเสพติด หรือกองทุนหมู่บ้านในอดีตที่เขาเคยทำเนี่ยมันยังไม่มี
อืม
งานส่วนใหญ่ที่คุณเศรษฐาทำหรือรัฐบาลขยับอยู่เนี่ย มันเป็นลักษณะงานรูทีน และในขณะเดียวกันนโยบายหรือโครงการอะไรที่ออกมาแล้วมันกระแทกความรู้สึก นิยมชมชอบของประชาชนยังไม่ได้ เพราะคุณเศรษฐาเองอาจจะยังไม่มีบารมีพอ ดังนั้นเนี่ยคุณทักษิณจะต้องออกมาเสริมมาเติมคู่ขนานนะแต่จะต้องไม่ไปลักษณะก้าวล่วงอำนาจซึ่งกันและกันต้องทำงานให้เกิดความพอดีตำแหน่งแห่งหนเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะต้องมีล่ะ
อืม
อืม
เพียงแต่ตำแหน่งดังกล่าวนั้นอาจจะเป็นที่ปรึกษาหรือจะเป็น
อืม
เออ
ประธานยุทธศาสตร์หรือจะเป็นอะไรก็ต้องเป็นล่ะ
ค่ะ
เออ
ไม่อย่างนั้นคุณจะอยู่ในที่อับในที่ดับแสงไม่มีทางที่จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนเพราะไม่อย่างนั้นข้าราชการก็ดีการเมืองก็ดี
อืม
เขาก็ยังไม่มั่นใจในลักษณะของการทำงานหรือการขับเคลื่อน
อืม
ดังนั้นต้องออกมาชัดเจนแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องมาในปรากฏตัว ให้สังคมได้รับรู้นะฮะและก็มาขับเคลื่อนไปด้วยกันกับรัฐบาล
ค่ะแปลว่ายืนในที่สว่างในที่นี้ก็คือตำแหน่งที่จะต้องมีของคุณทักษิณเนี่ยก็ต้องเป็นทางการระดับหนึ่งอะกำกับได้ดูแลได้ให้นโยบายได้อย่างนี้ถูกไหมคะ
ครับ อืม อืม เออ ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์พรรคเพื่อไทยที่ปรึกษาส่วนตัวของท่านนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ
เออ ดูยิ่งใหญ่ดูเหมาะสมดีนะ
เออพอพอไหมอาจารย์ประมาณนี้ผมคิดให้
หรือจะตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์อะไรก็ว่ากัน
ครับ อ่าอ่า
อ่
ได้ครับ
ไปซึ่ง
า
แต่
ไม่ใช่
อ่า
คือต้องมีตำแหน่งแต่ต้องมีตำแหน่งให้
ตำแหน่งที่
แต่
เห็นชัดเจน
ต้องไม่มีผลทางกฎหมายด้วยถูกไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าเขาอาจจะดำรงตำแหน่งในบางเรื่องบางที่กฎหมายกำหนดไม่ได้
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตำแหน่งดังกล่าวนั้นก็จะเป็นตำแหน่งในลักษณะที่เรารู้กันอย่างตำแหน่งว่าประธานยุทธศาสตร์อย่างเงี้ยบางที
ค่ะ
ครับ
อืม
มันไม่ใช่ตำแหน่งทางการเมืองที่กำหนดไว้ในกฎหมายการเมือง
ครับ
ค่ะ
นะ
ครับ
อาจารย์วันชัยคะ
หรือตำแหน่งอะไรต่างๆเหล่านี้
อืมอืม
ถ้าออกมาอย่างนี้แล้วมาปรากฏแล้วมาพูดง่ายๆมากำกับมามีส่วนในการร่วมประชุมร่วมรับรู้ร่วมกำกับร่วมดำเนินการเนี่ย มันจะทำให้งานการเมืองงานการบริหารราชการแผ่นดินนั้นมีผลงานเป็นที่ประจักษ์
ค่ะแล้วเออแล้วพรรคล่ะคะตำแหน่งในพรรคควรกลับเข้าไปเป็นสมาชิกพรรคไหมคะ
ก็เท่าที่ดูอาจารย์วิษณุก็บอกแล้วว่าหนึ่งเป็นได้
ทำได้
ได้อืม
สอง
เออ
นะก็สามารถมีตำแหน่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคประธานยุทธศาสตร์พรรคนะฮะ
อืม
แม้แต่ในรัฐบาลเองท่านก็สามารถดำรงตำแหน่งในบางตำแหน่งได้ที่ไม่ขัดต่อกฎหมาย
ครับ
ค่ะ
แต่ให้รู้ว่า
ครับ
นี่คือออกมาขับเคลื่อนแล้วมาทำแล้ว
ครับแต่
เห็นภาพเข้าใจ
และก็ให้ท่านกลับมาในครั้งนี้หรือเข้ามาในประเทศครั้งนี้เขาคงไม่ใช่ให้มาอยู่เฉยๆนะ ผมเข้าใจว่า
ไม่เลี้ยงหลานอย่างเดียวเหรอ
ต้อง ต้องมาทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชน
ครับครับอ่ะงั้นทีนี้ถามต่อนิดนึงที่อาจารย์พูดมาขนาดนี้ทั้งหมด
ขอถาม
ไม่ได้มีนัยยะอะไรถึงขั้นที่ประเทศไทยจำเป็นต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีถูกต้องไหมครับแค่ให้ออกมาช่วย
คือ
ในที่ที่มีแสงเฉยๆแต่ไม่ต้องถึงขั้นเปลี่ยนนายก มาเป็นลูกสาวของคุณทักษิณไม่ต้องถึงขั้นนั้น
ถึงเปลี่ยนท่านก็เป็นไม่ได้ตัวท่านเนี่ยเป็นไม่ได้อยู่แล้วตัวคุณ
ตัวคุณทักษิณ
ครับ
ทักษิณเนี่ยเขายังไงเป็นไม่ได้อยู่แล้วในขนาดนี้เพราะมันมีปัญหาทางกฎหมาย
อืม ครับหมายถึงลูกสาวหมายถึงลูกสาวอืม อืม
แต่แน่นอนถามว่า จะเป็นหรือไม่เป็นก็อยู่ที่ตัวคุณเศรษฐาและผลงานของคุณเศรษฐาก็ว่าจะต้องเปลี่ยนเอาคนอื่นมาหรือไม่อย่างไรนั่นเป็นเรื่องสถานการณ์ทางการเมืองโดยเฉพาะ ผลงานที่จะออกมาแล้ว มีให้กับประชาชนเป็นที่ยอมรับหรือเปล่าแต่ถ้าปล่อยอย่างนี้ปล่อยอย่างนี้ ผมว่าในที่สุด แพ้และก็ย่อยยับนะครับ
โอ้อาจารย์วันชัยพูดถึงเรื่องผลงานของคุณเศรษฐาซะเยอะแล้วอาจารย์ไม่ห่วงเรื่องเอ่อคดีเหรอคะ
อืม ฮะ
คดีของนายกเศรษฐาค่ะ
สี่สิบสวเพื่อนอาจารย์อ่ะครับอืม
น่าจะสิงหาคมเหมือนกันเออที่มีการไปถอดถอนเนี่ยถ้าคุณเศรษฐาที่สุดแล้วรอดหรือไม่รอดจะส่งผลกับคุณทักษิณยังไงคะ
ผมว่าหนึ่งคดีของคุณเศรษฐาไม่มีอะไรหรอกครับ
อืม
ผมอยู่ในเหตุการณ์เห็นคำร้องอยู่ในส่วนของการที่ตอนเป็นกรรมาธิการของ
อืม
การเมืองได้ถกแถลงในเรื่องคำร้องพวกนี้กันในชั้นกรรมาธิการของพวกเรานะครับผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องการเมืองมากกว่าการถอดถอน
อืม ครับ
แม้แต่เรื่องการล้มการเลือกตั้งสวในที่สุดมันก็จบ
อืม
แม้แต่คดีของพรรคก้าวไกลในส่วนส่วนที่ผมมอง
อืม
ผมมองเองใครจะมองยังไงก็แล้วแต่
อืม
ผมว่าบ้านเมืองตอนนี้มันเป็นเรื่องของการเดินไปด้วยความปรองดองความสมานฉันท์
อืม
มันไม่มีเหตุผลประการใดที่จะต้องมาหักมาโค่นกัน ด้วย สิ่งที่เราคาดกันว่าไอ้นั่นจะล้มไอ้นี่จะเลิกไอ้นั่นจะยุบ ในส่วนตัวผมมองดูไม่มีอะไรครับ
ครับเพราะฉะนั้น
ไม่มีอะไรนี่แปลว่าคุณคุณเศรษฐารอดแล้วก็คดีก้าวไกลอาจารย์มองว่า
รอดอืม อ่า ยังไงฮะ
ไม่ยุบเหรอคะหรือยังไงคะ
อันนี้เป็นข้อประเมินข้อวิเคราะห์ของผม
ค่ะ
ครับ
นะแล้วผมเองก็เคยพูดถึงดวงดาวมาด้วยแต่เอาละผมไม่จำเป็นต้องใช้ดวงดาวผมว่าคดีของคุณเศรษฐาผม ว่าไม่มีอะไร
อ่าก้าวไกลแล้วครับ
สอง คดีของคุณทักษิณผมมองว่าในที่สุดก็ไม่มีอะไร
อืม อ่ะคุณทักษิณหนึ่ง
อืม
แม้แต่คดีก้าวไกลที่
หนึ่งสองก็ไม่มีอะไร อืม
อืม
ใครๆว่ายุบ
อืม
อืม
ผมว่าคนละมุมเท่าที่วิเคราะห์กัน
อ
อ๋ออาจารย์มองว่าก้าวไกลจะไม่ถูกยุบนะ
ื ม
อ๋อ
เออผมมองว่ามันจบไปแล้วตั้งแต่วันที่ศาลได้มีคำวินิจฉัยไปในคดีแรกแล้ว
เออมอง
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วผมมองว่ามันจบไปแล้วและไม่ควรจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วยุบ
อืม ครับ ครับ
หรือไม่ยุบไม่มีผลใดๆต่อทางการเมืองใดๆทั้งสิ้น
ยังมีเวลาเหลืออยู่ประมาณ
อ๋อ
สองถึงสาม สัปดาห์กว่าจะถึงณวันนั้น
อาจารย์มองว่ายุบหรือไม่ยุบก็ไม่มีผล
ก็ไม่มีผลอ่าก็เลยจะฝากดูดวงดูดวงดาวคุณพิธากับคุณเศรษฐาหน่อยได้ไหมอาจารย์
คือเอ่อผมถึงบอกว่าตัวคุณพิธาก็ไม่ได้มีอะไรแล้ว
ครับ
มันจบไปแล้วตั้งแต่วันที่ศาลมีคำวินิจฉัยตั้งแต่คดีแรกว่าเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายนั่นแหละที่จำได้อะนะ
ตั้งแต่มกรา อืม ให้หยุดให้หยุดการกระทำ
ซึ่ง อ่ามันหยุดแล้วแล้วก็จบแล้วในในความเห็นของผม
อืม อืม อืม
ใครที่วิเคราะห์ว่ายุบแน่ยุบแน่ยุบแน่ผมบอกว่าไม่มีไม่มีผลใดๆในส่วนตัวของผมนะผมอาจจะ
อืม
ค่ะ
พูดผิดก็ได้แต่
ครับ
ผมเท่าที่มีความเห็นลึกๆในมุมกฎหมายก็ดีหรือสถานการณ์ทางการเมืองก็ดี
อืม
มันจบแล้วตั้งแต่วันนั้นไม่ควรจะมีอะไรเกิดขึ้นเพราะ
ค่ะ
ยุบไปก็ไม่มีผลใดๆในทางการเมือง
เออเนี่ย
และไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆแก่บ้านแก่เมือง
ตรงสนใจตรงนี้ค่ะอาจารย์ช่วยขยายความได้ไหมคะ คือถ้าก้าวไกลไม่ถูกยุบ อันนี้ก็เดินต่อไปใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่า
อืม
อืม
มีการยุบพรรคก้าวไกลจริงๆเนี่ยอาจารย์บอกไม่มีผลอะไร แต่บางคนเขามองว่าอุ๊ยก้าวไกลหายไปเลยนะ กรรมการหลายคน สสหลายคนถูกตัดสิทธิ์ไปเลยนะคะ
เป็นการลดความร้อนแรง
ก็อาจ
เออ
อย่างน้อยก็ณปัจจุบัน
ก็ ก็ถามว่าหายไปสมมุติว่าหายไปสักยี่สิบสามสิบแล้วมันมีผลอะไรทางการเมือง มันก็ไม่ได้มีผลมันก็มีคนอื่นมาแทนต่อไปแล้วพรรคก็เปลี่ยนชื่อต่อไปแต่มันอาจจะมีผลซึ่งเป็นผลบวกกับเขา
อืม อืม ในอนาคต
ซึ่งถามว่า เออมันจะทำแล้วได้ประโยชน์อะไรกับบ้านกับเมือง
อืม
อย่าลืมว่าศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นทั้งนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ ก็ต้องใช้วิธีมองในหลายมุมหลายมิติเหมือนกันเพราะนั้นในส่วนความเห็นของผมเนี่ยมองทั้งนิติศาสตร์และก็รัฐศาสตร์แล้วก็สถานการณ์ทางการเมือง
อืม
ไม่ได้ก่อให้เกิดผลดีใดๆกับใครหรือแก่ประเทศชาติเลยลังแต่จะก่อให้เกิดผลดีกับพรรคก้าวไกลเข้าไปเปล่า
อืม ครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันอาจารย์มองต่างมุมอันนี้ชอบ
อืมน่าสนใจ ขนาดสมมุติว่าหายไป ยี่สิบสามสิบ ก็ยังไม่มีผลในมุมอาจารย์
เออ
อาจารย์คะทีนี้ขอถามอีกเรื่องนึงเรื่องของเอ่อครอบครัวอยู่บำรุง
ครับ
เหมือนตอนนี้ก็มีข่าวอยู่พอดีอะค่ะ ว่าอาจจะย้ายไปอยู่พลังประชารัฐ อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงคะ
เพราะผมถือว่าวันเวลามันเปลี่ยน
อืม
คนก็เปลี่ยนสถานการณ์ก็เปลี่ยน นะครับมันก็มีแค่นั้นนะไม่มีอะไรครับไม่ได้มีผลอะไรทางการเมืองเพียงแต่วันเวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยน
อืม
ฐานะเปลี่ยนเท่านั้นเอง
เพื่อไทยไม่ได้ต้องกังวลอะไรใดๆใช่ไหมคะเออ
ไม่ได้มีอะไรเสียหาย
มีอะไรกังวลน่ะคนสองคนน่ะคนเดียวสองคนแล้วซึ่งก็หมดเขี้ยวหมดเล็บอะไรแล้วอะ
โอ้โห
นะ มันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปกังวลวันหนึ่งผมแก่
อืม ครับ อืม
มันก็หมดอ่ะ
อืม
วันหนึ่งผมหมดสภาพมันก็หมดอ่ะ
ฮะ ครับทุกคนมีเวลาของตัวเอง
นะมันไม่ได้มีเหตุผลอะไรทางการเมืองเลยครับ
ครับอ่ะงั้นขออนุญาตอีกสักเรื่องหนึ่งสวชุดใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะประชุมนัดแรกนะครับอาจารย์มองยังไงแคนดิเดตของสองฝากฝั่งฝั่งกลุ่มที่มีน้อยกว่ากลุ่มอิสระกลุ่มพันธุ์ใหม่ชื่อออกมาแล้วนะครับอาจารย์นันทนาอาจารย์แลคุณอังคณาฝั่งนี้หนึ่ง
สวหน่อย นันทนา
สอง สามนะประธานรองประธานผู้หนึ่งอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งทางฝ่ายสายสีน้ำเงินคุณ
คือผม
คุณมงคล
มงคล นะครับพลเอกเกรียงไกรคุณบุญส่งเท่าที่มองแล้ว ฝั่งไหนอาจารย์มองว่าน่าสนใจกว่ากัน
คือผมเคยอยู่ในเหตุการณ์พวกนี้
อืม
นะไม่ได้ไม่ไม่ได้เอาชุดของผมมาเป็นตัวตั้งนะชุดที่แล้วนี่มาจากการแต่งตั้งยังไงก็บอกได้ว่าจะเอาใครมันก็จบไม่มีปัญหา
ครับ อืม ครับ อืม
แต่ชุดที่ผมเคยอยู่มาจากการเลือกตั้งและมาจากการสรรหานั้นเขาจะมีการประนอมกัน
ครับ อืม อื
แน่นอนเสียงคนที่มากกว่าไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินเนี่ยมากกว่าเขาอาจจะเอาหมดทุกตำแหน่งก็ได้
ม ครับ
โอ้ย
แต่ ในการทำงานเนี่ยมันน่าเกลียด เพราะการทำงานเนี่ยมันไม่เหมือนกับพรรคการเมืองที่จะต้องกินรวบทุกตำแหน่ง
อืม
การทำงานในสวเนี่ยมันจะต้องเป็นการประนอมอำนาจให้เกิดความพอดี
อืม
ดังนั้นตำแหน่งสำคัญคือหนึ่งประธานสอง
ค่ะ
ครับ
รองประธานคนที่หนึ่ง
ครับ
เขาอาจจะเอาแต่ตำแหน่งท้ายคือตำแหน่งรองประธานคนที่สองเนี่ยหรือคนที่สามเนี่ยเขาก็จะประนอมให้เสียงข้างน้อย
คนที่สอง
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเวลามีอะไรกันเนี่ยมันก็ยังมีการพูดคุยมีการประนอมอำนาจเพื่อให้งานในสภาเนี่ยมันเดินไปด้วยความคล่องตัวเรียบร้อยไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาใดๆดังนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นไปตามข่าวตำแหน่งที่หนึ่งที่สองเขาเอา
อืมครับ ครับ อืม
ค่ะ
ตำแหน่งที่สามก็พยายามประนอมอำนาจให้กับเสียงข้างน้อย
ส่วนน้อยไปเออใช้คำดี
เออเออเพราะว่าหลายคนก็มองว่าถ้ามีผู้หญิงก็จะดีครับ
ดีนะเออประนอมอำนาจก็เหมือนว่า
เออ
อ่ะ ก็ balance กันหน่อยก็ดี
ครับเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่ออกคุณมงคลพลเอกเกรียงไกรแต่พอรองประธานมาเป็นอาจารย์นันทนาหรือคุณอังคณาแบบนี้ก็มีโอกาส
อาจารย์นันทนา
หรือใครก็ได้ครับซึ่งถือว่าเขาอาจจะมีสักยี่สิบสามสิบ
อืม ครับ
นะ
อืม
แล้วเราก็เอามาเพื่อจะผนวกกันยังไงคือหนึ่งโหวตเบอร์หนึ่งมันก็จะได้เสียงปึก โหวตเบอร์สองเสียงก็ปึก
อืม อืม
โหวตเบอร์สามเสียงก็ปึก
อืม
ก็แปลว่าทั้งเสียงข้างมากเสียงข้างน้อยให้เบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็ให้เบอร์สามด้วย
อืม
แล้วก็เวลาทำงานร่วมกันมันก็จะได้ balance อำนาจซึ่งกันและกัน
อืม
ถ้าเกิดเสียงข้างน้อยคุณไม่เอาเลยไม่สนใจเลยผมจะเอาทั้งสามตำแหน่ง
อืม
เดี๋ยวการทำงานแค่เสียงข้างน้อยมีสามสิบคนห้าสิบคนนี่ก็ปวดหัวแล้วครับ
ค่ะ
อภิปรายกันยาวทั้งวันทั้งคืนไอ้นั่นจะลงมติก็ยังตีรวนอยู่มันก็จะเป็นบรรยากาศสถานการณ์ที่ดูแล้วไม่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
อืม อืมโอเค
ได้ค่ะ
เดี๋ยวรอดูเลยรอดูเลย
โอ้โหอาจารย์ได้ครบเลยนะคะ
ครับ
อ่า เดี๋ยวรอดูสภาพรุ่งนี้ด้วยนะคะ สว
ครับ ฮะ
ขอบคุณมากค่ะ อาจารย์วันชัยที่เข้าสายกับเราเช้าวันนี้นะคะได้
ครับ